สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียมาพบกับบีอีกแล้ว วันนี้บีก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาทำงาน นี่ค่ะ วันนี้ก็คือสถานที่ทำงานของเรา <laughs> ป้าโทนี่ วันนี้เราสองคนก็จะมา service เล็กนะคะ ก็เป็นสระที่ใหญ่นะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ ไปเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปนั่งเก้าอี้นะคะ นี่แหละค่ะ เวลาไปไหนมาไหนก็จะไปมาด้วยกันนี่แหละเพื่อนๆ ก็ช่วยกันเล็กๆน้อยๆ แต่ส่วนใหญ่บีก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกค่ะ จะช่วย เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นเด็กวิ่งเก็บของซะส่วนใหญ่ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมือง Beging นะคะเพื่อนๆ บีก็พาเพื่อนๆมา service เล็กนะวันนี้ ตอนนี้แฟนของบีเขาก็กำลังนะคะ เตรียมอุปกรณ์ในการทำงาน งาน service เล็กนะเพื่อนๆ มันก็จะมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะคะ หลักๆเลยนะ มันก็จะมีเครื่องดูดน้ำนะคะ แล้วก็จะมีท่อพลาสติกค่ะ แล้วก็จะมีท่อแป๊บ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันก็คือจะคล้ายๆกับหัวแปรงนะ เอาไว้ขัดผ้าใบ แฟนของบีเขาก็จะเอา ท่อพลาสติกนะคะ เอามาเสียบไว้กับหัวแปรงขัดค่ะ ท่อพลาสติกอันนี้เขาก็จะเอาไว้ดูดน้ำที่มันสกปรกอยู่ข้างล่าง หลังจากนั้นเขาก็จะเอาท่อแป๊บนะ เอามาเสียบใส่กับหัวแปรง ท่อแป๊บนี้นะคะ เขาก็จะเอาไว้บังคับเนาะ ตามจุดที่เขาต้องการจะขัดนะคะ ทำความสะอาด สระน้ำที่เรามาเซอร์วิสเล็กวันนี้ก็จะค่อนข้างมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะ ก็จะใช้เวลาในการทำงานเนี่ยประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง ส่วนราคาในการ service เราก็จะคิด ต่อจำนวนงานหนึ่งงานนะ อย่างเช่นส่วนนี้ใช่ไหม มันก็จะมีขนาดที่ใหญ่ แล้วก็บางครั้งถ้ามันเกิดอุบัติเหตุเราอาจจะมาทำถึงสองวันนะคะ แต่เราก็จะไม่ได้คิดเงินเขาเป็นจำนวนครั้งที่เรามา คือเรารับงานไว้แล้วมันคล้ายๆกับงานเหมา วันนี้นะคะก็จะเป็นการ service เล็กนะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย ขี้ตะไคร้ ขี้ตะไคร่น้ำนะคะ มันก็จะเกาะอยู่ตรง เอ่อ บริเวณผ้ายางเนาะ แฟนของบีเขาก็จะดูดนะคะ ดูดแล้วก็ จะขัดนะคะ แล้วก็จะดูดขี้ตะไคร่ออก เห็นไหมเวลาที่เราดูดขี้ตะไคร่ออกสีมันก็จะแตกต่าง เพื่อนๆคะ นี่ต้นบลูเบอร์รี่ เออไม่ใช่บลูเบอร์รี่ เพื่อนๆคะ อันนี้คือ บอมแบร์นะคะ ดูเต็มเลยนะคะ ของบ้านลูกค้านะคะ เยอะมากๆ <laughs> บีชิมไปหนึ่งลูกนะ เปรี้ยวมากๆเลยนะคะ เก็บไม่ได้นะคะ อันนี้มันเป็นของลูกค้าเขา เขาไม่ได้อนุญาตเราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เยอะมากๆ เต็มเลยค่ะเนี่ย กำลังสุก นี่ก็ต้นแอปเปิลนะคะเนี่ย ลูกเต็มเลย มาจ้ะ <laughs> เขาทำชั้นดาดฟ้าไปด้วยนะเพื่อนๆ <laughs> ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ เขาทำเอาไว้ดูวิวค่ะ วิวสวยมากเลย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> วันนี้นะเพื่อนๆ เราก็จะต้องอยู่ที่นี่นะคะ ทั้งวันเนาะ เพราะแฟนของบีเขาก็บอกแล้ว เออ จะทำงานอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าสระเขาใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้แฟนของวีเขาก็ นะคะกำลังไล่ไปแล้วเนาะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะคะทำแต่ตรงนู้นที่มันที่มันสีมันจะสว่างกับเขาเนาะตรงที่มืดๆนี่คือแฟนบียังไม่ได้ทำเลยนะ บีก็คิดว่าแฟนบีทำไปถึงตรงนู้นแล้วแกดูดตรงกลางด้วยไงคะ ตรงกลางอ่ะน้ำจะลึกเนาะแล้วก็ตรงนี้มันจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แล้วก็นั่นดู เป็นงานยากนะเพื่อนๆมันต้องแบกรับน้ำหนักนะคะ ต้อง control นะ น้ำก็จะดูด ขี้ตะไคร่ออกนะคะ วิวสวยมากเลยเนาะเพื่อนๆ Was ist passiert mit der Pumpe?
Stein.
มีก้อนหินนะคะเข้าไปในเครื่อง ก็เลยต้องซ่อมอีกนะเพื่อนๆจะได้เสียเวลา นี่แหละค่ะปัญหาของการทำงานเนาะมันก็จะมี ตอนนี้แฟนของวีก็กำลังจะซ่อมนะคะ ต้องแกะออกมา
Schraube.
โอ้ย อ่ะฮะอู มันจะเป็นน็อตค่ะเพื่อนๆอยู่ข้างใน ไปขัดกับเอ่อ ตัวหมุนเนาะมันก็เลยทำให้หมุนไม่ได้ อือหือ โอ้ ยาวมากเลย ฟอนแท็กเหรอ
Ja.
อ่ะโซ
Irgendwelche Arbeiter, was
อ่าฮะ
Holz gearbeitet haben.
อ่ะโซโอเค
Aber das müssen wir ihm zeigen, den Arsch. Ein Pumpenrad, das kostet vierhundert Euro.
อ่าฮะ อย่า โอเค แฟนบอกว่าเดี๋ยวจะอ่า dann ich nehme mit oder was นะ dort
Nichts von Tisch.
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวบีจะต้องเก็บอันนี้ไปนะเพื่อนๆแล้วก็ไปบอกเจ้าของบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่า มันทำให้มอเตอร์ของเราพังอ่ะ เจ้าของสระต้องจ่ายตังค์ให้เรานะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนว่ามอเตอร์มันจะทำงานได้ไหมเอาออกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะ สวนนี้นะบีก็เคยมาแล้วนะเพื่อนๆบีเคยมาทำงานแล้วนะคะ รอบหนึ่งนะ บีก็เลยถามแฟนนะคะว่าการมา service เนี่ยมันแล้วแต่เอ่อเจ้าของบ้านนะคะ ถ้าอยากให้แบบว่าสวย ก็มาทำบ่อย แต่ถ้าแบบ แบบไม่อยากจ่ายตังค์ไม่อยากให้สวนสวยก็ปีละครั้งนะคะ อย่างน้อยก็ปีละครั้ง แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะให้แบบว่ามาทำสองครั้งสามครั้งก็ได้แล้วแต่ นะคะ อันนี้ไม่มีปัญหานะ อ่า อ่า ตอนนี้นะคะ โอเค นะคะ ก็ช่างเราก็แกะอุปกรณ์ออกมาดูแล้วดีที่มันไม่พัง เดี๋ยวแฟนบีก็จะทำงานต่อแล้วเพื่อนๆ เครื่องมืออันนี้นะคะ นี่จะต้องพกมาตลอดเลยนะ เพราะว่ามันเอาไว้สำหรับซ่อมของอะไรได้นะคะ ตัวแดงหมดเลยแฟนบีตากแดด ลมก็แรงนะคะ นี่เพื่อนๆ สวยมากเลย เวลาที่แฟนของบีเขามาทำงาน service ปัญหาที่จะพบบ่อยๆ ก็คือจะพบว่ามีก้อนหินเล็กๆ หรือน็อตหรือว่าตะปูนะเพื่อนๆ มันก็จะเข้าไปติดนะคะในมอเตอร์ มันก็จะทำให้มอเตอร์ของเรานะคะเสียได้ แต่วันนี้ก็ถือว่าโชคดีค่ะ มอเตอร์ของแฟนก็ไม่มีปัญหานะ ก็ยังสามารถที่จะทำงานนะคะ ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆค่ะ ตอนนี้แฟนของบีก็ทำงานนะคะ วนไปนะ จนใกล้จะเสร็จแล้ว อากาศวันนี้ตอนเช้าๆที่บีมามันก็จะมีแดด แล้วก็จะมีลมแรงมากๆ ตอนนี้มันเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ ฟ้านี่นะคะมืดมาเลยนะ คล้ายๆกับว่าฝนมันจะตกค่ะ ตอนนี้แฟนของบีก็ทำงานใกล้จะเสร็จแล้ว ส่วนตัวบีนะก็จะมาช่วยแฟนเก็บอุปกรณ์บางส่วนที่แฟนเขาไม่ได้ใช้แล้ว เพราะเวลาที่แฟนของบีเขาทำงาน service เสร็จแล้ว เราก็จะได้กลับบ้านเร็วขึ้น เพราะว่าอุปกรณ์บางส่วนค่ะบีก็ได้ช่วยเก็บแล้วก็ขนขึ้นรถให้แล้ว วันนี้ก็พากันทำงานเสร็จแล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอของบีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.